ตุ๊ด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 สวัสดีค่ะพวกเธอสวัสดีค่ะพวกเธอ แมวข้างบนชอบกินผักนะคะแมวชั้นล่างก็เมื่อสักครู่นี้เอาใบแครอทไม่ใช่สิคะไม่ใช่แครอทนะคะเธอ ใบกวางตุ้งแล้วก็ใบ rocket ให้นางทานนางทานด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาดู อี พี ต่อไปนะจ๊ะว่านางจะกินไหมนะจ๊ะ Be next จะ Be next Be continue นะจ๊ะ Be continue เราจะมาทดสอบผักตัวนี้นะคะเป็นผัก ผักผักอะไรเนี่ยคล้ายๆผักบุ้งอ่ะพวกเธอเขาเรียกว่าสนไทยนะคะผักโสมไทยนะจ๊ะดูสิจ๊ะว่าเจ้า ปลาสลิดจะชอบไหม ดูนะจ๊ะพวกเธอ ยังไงยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหแมวฉันเป็นสายวีแกนนะจ๊ะเป็นสายวีแกนชอบบริโภคผักใบเขียวนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอยังไงยังไงเลี้ยงง่ายดีแท้เลี้ยงง่ายดีแท้ต่อไปทาโร่ไม่ต้องทาโร่ไม่ต้องนะจ๊ะพวกเธอ แมวขาด วิตามินแมวขาดวิตามินเกลือแร่แล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะให้น้องกินกันนะคะพวกเธอพวกเธอ ตัวนี้น้องเต้าหู้นะคะน้องเต้าหู้จะรับทานไหมนะจ๊ะพวกเธอแต่ที่แน่ๆเจ้าปลาสลิดงับละจ้ะงับละจ้ะพวกเธอ ทดสอบไปแป๊บๆนะจ๊ะทดสอบไปแป๊บๆ ส่วนตัวนี้ก็โสมไทยเช่นกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าเต้าหู้นะจ๊ะเจ้าเต้าหู้จะกินไหมเต้าหู้ลูกอ่ะ กินไหมลูกยังไงคะยังไงคะสาวน้อย แม่สาวน้อยของแม่ อ้ายเต้าหู้นะจ๊ะยังคงสงวนท่าทีอยู่นะจ๊ะยังคงสงวนท่าทีอยู่นะจ๊ะพวกเธอ เรามาให้ปลาสลิดดีกว่านะจ๊ะปลาสลิดแมวผู้ชอบทานผักนะจ๊ะพวกเธอ ยังไงจ๊ะยังไงมันหวานเหรอคะลูกมันหวานเหรอคะ
บริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ป
หนูชอบหรือหนูหิวคะลูก
ภายใต้นิยามพร้อมพลัสจัดเต็มความร่วมมือระหว่าง
แบ่งแบ่งด้วย
ผู้ประกอบการและผู้ทำงานด้านต่างๆในการสร้างพื้นที่แห่งความสุขของผู้ซื้อและขาย
แบ่งให้ เจ้าเต้าหู้ได้ลิ้มลองบ้างเจ้าเต้าหู้ไม่แคร์นะจ๊ะ don't care
อยากได้รถจบในวันเดียว
no สน no care นะจ๊ะพวกเธอ
กับพาเหรดกองทัพรถยนต์มอเตอร์ไซค์และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องพร้อมข้อเสนอพิเศษให้เลือกซื้อหาในราคาที่คุ้มค่าเงินสูงสุด
อ่ะปลาสลิดกินตรงนี้ลูก ผักของเราปลอดสารนะจ๊ะ
เพื่อสนับสนุนการต่อยอดคืนคุณภาคเศรษฐกิจไทย
ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงใดๆนะจ๊ะพวกเธอโตด้วยน้ำข้าวนะจ๊ะโตด้วยน้ำข้าว
ระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เจ้าเต้าหู้มาสะกิดเราเนึ่งเดี๋ยวลองให้น้องดูนะจ๊ะ
ณ อีซูซุร้อยสี่
อ่ะเจ้าเต้าหู้ลองสิลูกลองสิคะ
สุริยประกาศอาคารประชุมไบเทคบางนา
ยังไงคะยังไงอ่ะ
กลุ่มตีเพชรโดยคุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดรับมอบรางวัลเกียรติยศแบรนด์ยอดนิยม The Number Pickup Number One Brand Thailand สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง
ไม่สนโนสนนะคะโนสนอ่ะปลาสลิดลูก
ซึ่งเป็นการ
เดี๋ยวเราจะมาลองผักกวางตุ้งกับน้องเต้าหู้นะคะเต้าหู้เต้าหู้
ที่สุเทพ
โนสนโนสนนะจ๊ะโนสน
ไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ
แมวบริโภคผักนะคะแมวบริโภคผักนะจ๊ะพวกเธออ้ายเต้าหู้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมา test กับน้องเต้าหู้นะจ๊ะ เปลี่ยนจากการกินทาโร่นะจ๊ะพวกเธอมารับทานผักกวางตุ้งสิจ๊ะกวางตุ้งเอาไหมคะเขี่ยเขี่ยมือแม่เขี่ยมือแม่ เจ้าปลาสลิดนะจ๊ะเจ้าปลาสลิด กินไหมกินไหมพวกเธอผักกวางตุ้งชอบหรือไม่ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นผักโสมไทยเหมือนเดิมนะจ๊ะผักโสมไทยมีรสชาติคล้ายกวางตุ้งนะจ๊ะพวกเธอคล้ายๆกับผักบุ้งผักบุ้งนานั่นแหละจ้ะพวกเธอแต่กวางตุ้งนี่ก็รับทานดิบมันก็จะน้องก็จะเฟื่อนๆหน่อยนะจ๊ะไม่รู้ว่าไอ้เต้าเราจะชอบไหมนะคะพวกเธอเดี๋ยวเราจะดูน้องไข่ดาวที่จ๊ะไข่ดาวจะชอบกินไหม ไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวกินไหมลูก ไข่ดาวไม่ชอบ อ่ะเต้า เต้ากินผักผักกวางตุ้งนะจ๊ะผักกวางตุ้ง ถ้าทางจะไม่ลิ้มลิ้มไม่จ๊ะไม่ลิ้มนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าจะไปเปลี่ยนเป็นผักโสมไทยมาให้นะจ๊ะ รอแป๊บนะจ๊ะรอแป๊บนะจ๊ะทาส ทาสขอเวลาแป๊บนึงจะทาสขอเวลาแป๊บนึงนะจ๊ะนายนายจ๋านายจ๋า ยังไงคะยังไง กินกันไปอย่างอาร็ดอร่อยนะจ๊ะพวกเธอไข่ดาวอิ่มแล้วไข่ดาวไม่สนนะคะ no สน no care นะจ๊ะไข่ดาว ไข่ดาว no สน no care ส่วนเจ้าปลาสลิดนั้น หิวหรืออย่างไรหิวหรืออย่างไร บริโภคกันไปบริโภคกันไป เจ้าเต้าหู้ก็กินผักกวางตุ้งนะคะพวกเธอเดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะรอแป๊บถ้าจะไปหยิบผักโสมไทยมาให้นะจ๊ะ เจ้านายนายจ๋านายจ๋านายจ๋า ให้ดูผักโสมไทยที่ทาสได้ปลูกไว้นะคะพวกเธอรสชาติน้องก็จะคล้ายกับผักบุ้งนานั่นแหละจ้ะพวกเธอเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าอ้ายตัวป่วนของเราชอบหรือไม่ ยังไงยังไงเขี่ยมือแล้วนึ่งเขี่ยมือแล้วนึ่ง ตัวนี้เป็นผักโสมไทยนะคะพวกเธอ ดูนายแพรบแอบดูนายแพรบ แย่งกันอย่างกับแย่งทาโร่เลยนะจ๊ะพวกเธอ แมวขาดวิตามินเหรอคะแมวขาดวิตามินเกลือแร่แล้วจ๊ะเพื่อนๆยังไงคะเพื่อนๆแมวดิฉันขาดวิตามินเอแล้วเนึ่ง สรุป พวกเธอเป็นแมวหรือเป็นเต่าจ๊ะ บริโภคผักใบเขียวเนี่ยบริโภคผักใบเขียวเนี่ยยังไงยังไงน้องไข่ดาวก็นิ่งๆเพราะว่าน้องอิ่ม มาแย่งอีกไอ้ปลาสลิดมาแย่งน้อง ไข่ดาว no สน no care ปลาสลิดยังไงยังไง โอ้โหโอ้โห สรุปหนูชอบหรือหนูหิวลูก ยังไงครับ เลี้ยงง่ายดีแท้เลี้ยงง่ายดีแท้พวกเธอ วันวันยุ่งแต่กับแมวนี่แหละจ้ะพวกเธอทาสก็ยุ่งอยู่กับแมวนี่แหละจ้ะพวกเธอพวกเธอ แมวดิฉันชอบบริโภคผักใบเขียวแล้วเนึ่ง ตัวนี้เป็นแมวชั้นล่างนะคะแมวชั้นล่างแมวอู่สกุลซอออโต้สวิตนะจ๊ะพวกเธอ กระเฮี้ยนกระหือนะจ๊ะกระเฮี้ยนกระหือพวกเธอ ทาสขอป้อน นายเพรสนะจ๊ะพวกเธอ ตัวนี้เป็นผักโสมไทยนะจ๊ะมีประโยชน์อย่างมากเลยน้องมีประโยชน์อย่างมากทาสปลูกเอาไว้ทดแทนผักบุ้งนะจ๊ะเพราะว่าทาสไม่ชอบผักบุ้งนะจ๊ะ ผักโสมไทยจะอร่อยอร่อยกว่านะจ๊ะพวกเธอ ส่วนเจ้าอีกตัวนั้น no สน no care นะจ๊ะเจ้าไข่ดาวอิ่มแล้วนะคะเจ้าไข่ดาวอิ่มแล้วนะจ๊ะ ด้วยอาหารเม็ดนะจ๊ะอาหารเม็ดนะจ๊ะ นุ่งเต้าหู้นุ่งเต้าหู้ยังไงคะยังไง บริโภคผักใบเขียวแล้วเนึ่ง แมวของเพื่อนๆชอบบริโภคผักใบเขียวหรือไม่เม้นเลยจะเม้นเลยจะพวกเธอพวกเธอแมวบ้านดิฉันสายวีแกนสายวีแกนนะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้องป้อนนางนะคะต้องป้อนนางนะคะเพราะว่านางกินไม่หนัดนะคะนางกินไม่หนัดทาสก็ไม่หนัดเหมือนกันนะจ๊ะมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งป้อนป้อนนายนะจ๊ะยังไงยังไง
คลิปนี้นะครับอยู่กับผมแล้วก็พี่แดงนะครับเราจะพาเพื่อนๆ
อาเร็ดอร่อยอาเร็ดอร่อยพวกเธอวันนี้เราเช็คอินที่อู่สกุลซอออโต้สวิตนะคะออโต้สวิตนะคะ
สอบถามหน่อยดิครับ
welcome นะคะ welcome
มีลิ้นปีกผีเสื้อสายคันเร่งมือสอง
เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับว่าเดินทางไปตามเรา
ใช่ เอ่อถามราคาด้วยนะว่าราคาเท่าไหร่แล้วโทรกลับแล้วกัน
หัวเมืองไป